ถ้าเกิดว่าจะพูดถึง งานระบบในอาคารเนี่ยเปรียบเทียบก็คืองานระบบก็เหมือนกับอวัยวะ ในร่างกายเราทั้งหมดไม่ใช่แค่หัวใจ นะครับ ก็ถ้าเกิดว่ามันจะมีพวก ไม่ว่าจะเป็นปอดกระเพาะอะไรต่างๆพวกนี้มันเป็นเรื่องของงานระบบหมด ถ้าเป็นโครงสร้างก็จะเป็นกระดูก นะถ้าเป็นงานสถาปัตยกรรมก็จะเป็นผิวหนัง ผมหน้าต่างๆนั้นผมว่าถ้าถ้าพูดอย่างนี้จะเข้าใจมากกว่าว่าคำว่าอวัยวะทั้งหมดในร่างกายเนี่ยมันคืองานระบบ นะครับซึ่งประกอบด้วยหลายๆส่วน ก็ก็ต้องสำคัญแน่นอนใช่ไหมครับถ้าส่วนใดบกพร่องไปส่วนหนึ่งก็มีผลหมดแต่ถ้าเกิดเราเลือกใช้อุปกรณ์ที่ไม่ดีก็หมายความว่าอ้าว ทั้งหมดดีหมดเลยทุกอย่างยกเว้น กระเพาะไม่ดีใช้ของไม่ดี มันก็ทำให้ร่างกายทั้งหมดเนี่ยไม่เต็มร้อย ความความแข็งแรงความสมบูรณ์ของงานระบบก็เหมือนกับสุขภาพร่างกายเรา ฉะนั้น ก็ต้องดูแลรักษาตั้งแต่เริ่มไปจนถึง หลังการติดตั้งไปแล้วนะครับ ก็เป็นโอกาสดีมากที่ทาง TEMCA ได้ จัดตั้งนะครับงาน TEMCA Forum and Innovation Bangkok สองพันยี่สิบ ขึ้นมาซึ่งในงานนี้ ก็ได้ข่าวว่าเขาจะมีเสวนานะครับโดยจะมี หลากหลาย บุคลากรที่เกี่ยวข้องทั้งเจ้าของ ผู้คุมงานผู้ออกแบบ นะครับผู้ติดตั้งผู้รับเหมาต่างๆเพื่อมาเสวนาหาข้อสรุปหรือหาแนวทางการทำงานที่ มีมาตรฐานมากขึ้นไปอีกกว่าเดิม นะครับ TEMCA ถือเป็นองค์กรที่มี การพัฒนาอย่างต่อเนื่องมาตลอดนะครับแล้วก็เป็นองค์กรที่ทำงานเพื่อเพื่อสังคมแล้วก็ทำงานเพื่อ วงการการก่อสร้างงานระบบของไทยมาตลอดทุกครั้งที่ TEMCA จัดงานเนี่ยจะเป็นงานที่มีประโยชน์กับส่วนรวมนะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านให้เข้ามา ร่วมกันฟังเสวนาวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับปีนี้นะครับจะเจอกันที่งาน TEMCA Forum and Innovation Bangkok สองพันยี่สิบ เขาจัดที่ ซี ดี ซี Crystal Center ช่วงบ่าย นะครับเราเจอกันครับ